มาเร็วฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกค
อย่าวาย
นวันนี้นะคะ เราจะมาออกกำลังกายกันค่ะ
ไป
ออกกำลังกาย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกคนดูท้องฟ้าดิทุกคนท้องฟ้า
ปะ
มันไม่ได้ร้อนมันไม่ได้เหมือนจะฝนตกนะแต่มันแบบว่ามันไม่มีนั่นน่ะก้อนเมฆมันบังโอ้ยเจอคน
ใครก็ไม่รู้ค่ะทุกคน
สว ยคนสวยวันด
ไม่รู้ใครนะคะอยู่ดีๆก็เจอเนาะ
ี ใช่อยู่ดีๆทุกก็เจอเนี่ยฝนตกเรื่องจุ่มฉ่ำทุกคน
ใครก็ไม่รู้ถ่ายคนอื่นเพื่อช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ไปเดินนะทุกคนไม่ได้วิ่งนะปวดข้อปวดเข่าอายุมากทุกคน
ไม่รู้เรามาถ่ายใครก็ไม่รู้นะคะทุกคน
สุขภาพนี่ไม่ค่อยดีร่างกายเจ็บป่วยต้องสู้ต้องออกกำลังกายทุกคน
ไม่รู้เรามาถ่ายใครก็ไม่รู้นะคะ
เดินไปเดินมาเดี๋ยวร่างกายมันก็น่าจะดีขึ้นแหละทุกคน
เดี๋ยวบอกว่านี่ใคร โอเคค่ะ
ให้ใครเอาเร็วเร็วพูดอะไรเร็ว
อันนี้หนูเองค่ะอันนี้หนูเอง
ค่ะเดินรอบไปนะคะเดินไปหนึ่งรอบเท่ากับ 2.7 กิโลนะทุกคนเดินไปที่สวนสมเด็จเราก็ใส่นาฬิกาเพื่อจับเวลาที่เราเดินนะทุกคนจับเวลาเดินไปเรื่อยๆว่าเดินได้ ให้ครบ 8,900 เท่ากับประมาณ 4 กิโลนะทุกคนวิ่งไม่ได้นะปวดข้อปวดเข่าเนี่ยเราก็เดินอากาศดีดีต้องไปเดินเช้าๆนะทุกคน
เดินจะหนูเป็นหัวจมดมเลย
ใช่เดินแม่เดินลูกเดินกันดีๆทุกคนช่วงนี้จะฝนตกบ่อยไม่ได้ไปเพราะว่าทำไงถ้าฝนตกบ่อยมันทำให้เรา
ใช่ค่ะ เป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นป่วยนะทุกคนสุขภาพเราก็ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ก็คือแค่หนึ่ง มันนานจังเลยค่ะคลิปนี้
ใช่
2 นาทีกว่าๆได้ไหม
นี่ต้นนี้ต้องมาต้นอะไรนะตรงเนี้ย
ต้น
ดูตรงเนี้ยต้นไม้
โพ
ไม่ใช่ที่มีเต่าอยู่ที่ต้นไม้ต้นเนี้ยทุกคน
ก็ต้นโพแหละ
เขาเรียกต้นอะไรต้นอะไรก้ามปู
โอ
โอ้ยต้นก้ามปูทุกคนเนี่ยมันมีเต่าเยอะมากเลยที่ต้นก้ามปูต้นเนี้ยทุกคนอยากแนะนำทุกคนใครใครอยู่บ้านแถวติวานนท์แถวหนึ่งเนี้ยแถวห้าแยกสวนสมเด็จให้ทุกคนมาออกกำลังกายนะช่วงเช้าอากาศดี ดีทุกคนดีมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยเครื่องเล่นอุปกรณ์มี
นะคะเราก็จะบอกเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าเราต้องให้มันถึง59ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกไปเรื่อยๆนะ
ใช่เนี่ยอุปกรณ์เครื่องเล่นมีเยอะมีมากกว่าสักประมาณกี่ชนิดได้ลูกรู้ไหม
50 ล้านชนิดได้
บ้าทุกคนเครื่องเล่นอุปกรณ์เนี่ยมี20กว่าชนิดเลยทุกคนเนี่ย
10 ชนิดกว่าเอง
เนี่ยก็จะเป็นจุดๆใช่ไหมเครื่องที่เป็นเครื่องเล่นเป็นอลูเขาเรียกอะไรอลูมิเนียมเหรอเครื่องเล่นที่มันเป็นไม่สนิมมาทุกคนเป็นในตัวสีน้ำเงินเนี่ย
เหล็กอะ
ไม่ใช่เหล็กมันเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่าทุกคนนี่มันไม่มันไปเล่นแล้วมันลื่นสีเงินสีบรอนซ์เงินนะทุกคนมันมีจนจุดๆใช่ไหมแล้วมีน้ำให้ดื่มด้วยนะ
อลูมิเนียม มันเหมือนเหล็กอะ มันซุบซับความร้อนได้ดีเลยค่ะ
ใช่ใช่เนี่ยที่เดินไปตรงนี้ทุกคนก้างมุมขวามือน่ะเป็นเครื่องมุมเครื่องเล่นนะทุกคนอ๋อบ๊ายบายจบไปแล้วปุยปุย
โอเคค่ะบ๊ายบาย